เล่นให้ ปีกหลัง ดูกว้าง ด้วยท่านี้เลยนะครับทุกคน ก้มนะครับ พยายามก้ม ก้มให้ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับก้มให้ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมไม่ก้มจนหลังค่อมแบบนี้นะครับถือว่าผิดนะครับ ก้มลักษณะให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ล็อกสะบักด้านหลังไว้ พยายาม ไม่ใช้แขนดึงดัมเบลนะครับเราจะใช้ศอกเพื่อดึงหรือว่าใช้หลังดึงนั่นเองนะครับ ดึงอย่างนี้นะครับ จังหวะต้านไม่ต้องเร็วมากครับนะครับผมจังหวะต้านไม่ต้องเอาลงเร็วมากเอาลงช้าๆนะครับผมมันก็จะทำให้เราได้แผ่นหลังที่กว้างยิ่งขึ้นนะครับผมทำไปเลยท่านี้ 20-30 ครั้งนะครับต่อเซตเล่นก็ประมาณสัก 8-12 เซตนะครับ พักก็ไม่เกิน1นาทีนะครับผม เพราะว่าหากเราพักนานเกิน มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อ ไม่ถูกใช้งานนะครับผม เวลาถ้าเราเล่นแผ่นหลังเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าดัมเบลมันหนักเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่โดนหลังละ มันก็จะไปโดน forearm แทนนะครับผม ฉะนั้นต้องระวัง ใช้น้ำหนักที่เรา รู้สึกว่าโดนแผ่นหลังมากที่สุดนะครับ